สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Story กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาอยู่กับเรื่องราวของ Kang the Conqueror ใน part ที่ 4 กันดีกว่านะครับ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้ผ่าน phase แรกมาแล้วถูกไหมหลังจากที่แคงเนี่ยได้หนีออกมาจากยุคไดโนเสาร์นะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าเขากลับมาอยู่ในยุคอียิปต์โบราณแทน ซึ่งมันก็เป็นเหมือนการหนีเสือปะจระเข้นะครับหนีจากแคงมาเจอรามาทุตเนี่ยหนูน้อยนาธาเนียลริชาร์ดของเราก็หนีตัวเองไม่พ้นอยู่ดี เรื่องราวนั้นจะเป็นยังไง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็ เราไปเริ่มฟังกันเลยดีกว่า ใน Kang the Conqueror ใน part ที่ 4 เรื่องราวความเป็นมาของผู้พิชิตแห่งกาลเวลา หลังจากที่หนูน้อยนาฮาเนียลได้เดินทางมายังอียิปต์โบราณ เขาก็ได้ถูกองครักษ์ของรามาทุตนั้นเข้ามาล้อมและเตรียมที่จะจัดการเอาไว้ ซึ่งแน่นอน หลังจากที่เขาได้ฝึกฝนมาเป็นเวลา1ปีแล้ว เขามีทักษะการต่อสู้มากพอที่จะต่อสู้กับกาดพวกนี้ แต่ต่อสู้กับกาดคนเดียวเนี่ยมันก็เรื่องนึงนะครับ เมื่อเจอจำนวนมากเนี่ยสุดท้ายเขาก็ไม่สามารถสู้ได้และถูกจัดการลงจนได้ ซึ่งเขาก็ได้นึกถึงช่วงเวลาที่ตัวของเขาได้อยู่ในอียิปต์ผ่านการเล่าเรื่องของ Kang the Conqueror ที่เป็นผู้สอนเขามาในปีที่ 95 ของราชวงศ์ที่ 4 ของจักรวรรดิอียิปต์โบราณ ตัวของรามาทุตได้ปรากฏตัวออกมาจากฟากฟ้า พร้อมกับยานของเขาที่มาในรูปลักษณะของสฟิงซ์ยานที่สร้างด้วยเหล็กและหินได้เข้าจู่โจม และสามารถยึดครองอียิปต์ได้ภายในช่วงเวลาแค่เพียงอาทิตย์เดียวเท่านั้น ราชวงศ์ที่ 4 ของอียิปต์ได้ล่มสลายลง และจักรวรรดิแห่งแข่งก็ได้ถูกตั้งขึ้นมา ได้ถูกกล่าวกันว่าลำแสงที่ส่องสว่างออกมาจากตัวของเขา มันมากเกินกว่าที่จะพูดได้ เวทมนต์ของเขามันมีมากเหลือล้น พรแห่งพระเจ้าที่ได้รับมาจากเทพทุกองค์ ความมุ่งมั่นของเขามียิ่งกว่าผู้ใดในแผ่นดินอียิปต์แห่งนี้ นั่นคือสิ่งที่ผู้คนพูดเกี่ยวกับเรื่องราวของรามาทุต แต่นั่นเป็นเพราะว่ารามาทุตยังไม่ได้เคยเจอกับตัวของเธอต่างหากล่ะ ในระหว่างที่ตัวของหนูน้อยนาฮาเนียลได้ถูกองครักษ์ของรามาทุตจัดการ ทันใดนั้นก็ได้มีมีดเข้ามาปักหัวที่องครักษ์และช่วยตัวของหนูน้อยนาฮาเนียลออกมา ดวงตาของพระองค์กำลังจ้องมองมาที่เจ้า เจ้าคนต่างถิ่นรามาทุตอาจจะเป็นดั่งดวงอาทิตย์แห่งดินแดนแห่งนี้ แต่ตัวของเจ้าได้ถูกแสงจันทร์เรียกร้องให้เจ้าไปหา และเราก็จะได้เห็นว่าหนูน้อยนาฮาเนียลริชาร์ดได้ถูกช่วยเอาไว้โดยอัศวินแห่งจันทรา หรือว่ามูนไนท์ผู้รับใช้แห่งคอนชูในยุคอียิปต์โบราณ หลังจากนั้นตัวของมูนไนท์ก็ได้รีบวิ่งออกมาพร้อมกับนาฮาเนียลในทันที รอก่อนสิ ขอบคุณนะ ขอบคุณที่ช่วยตัวของฉัน แต่ฉันอยากจะรู้ว่าใครเป็นคนส่งเธอมากันล่ะ แล้วตัวของเธอรู้ได้ยังไงว่าตัวของฉันเป็นใคร มูนไนท์นั้นก็ได้ตอบกลับมา เสียงแห่งค่ำคืน พูดแต่ความจริงเท่านั้น มันได้พูดว่า วีรบุรุษ จากห้วงเวลาที่เหนือยิ่งกว่าจะเดินทางมาถึงและตกมาจากฟากฟ้าและจะช่วยกอบกู้วิถีโบราณให้กลับคืนและจบยุคสมัยของราชาจอมปลอมลงให้จงได้ราชาจอมปลอมอย่างนั้นเหรอแล้วจากนั้นเมื่อเดินทางออกมาจากเมืองตัวของนาฮาเนียลก็ได้หันกลับไปและเจอกับพระราชวังอันแสนยิ่งใหญ่ของรามาทุตโอเคโอเคนี่มันแย่สุดๆไปเลยแล้วจากนั้นตัวของเขาก็ได้เดินทางตามตัวของมูนไนท์มาและในระหว่างการเดินทางไปยังสถานที่ที่มูนไนท์อยู่ตัวของนาฮาเนียลก็ได้ออกโรงเตือนตัวของมูนไนท์เอาไว้ ว่าตัวของรามาทุตน่ะไม่ใช่ใครที่ตัวของเธอจะสามารถล้มได้หรอกนะเชื่อฉันเถอะฉันศึกษาตัวของเขามาเป็นเวลาหลายปีแล้วซึ่งตัวของมูนไนท์ก็ได้ตอบกลับมาว่าเขาได้จับทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ให้กลายเป็นทาสของเขาตัวของนาฮาเนียลก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วมันก็แค่อียิปต์แล้วนะแต่นั่นก็มากพอแล้ว แล้วก็เขายังมีอุปกรณ์ในการรบมากมายถ้าจะมาสู้กับชุดที่พังๆของฉันแล้วก็ฉันคงต้องขอโทษด้วยละกันฉันคงไม่สามารถเป็นฮีโร่ที่ตัวของเธอน่ะมองหาได้หรอกนะฉันคิดว่าตัวของเธอน่ะกำลังหมายถึงรีดริชาร์ดซะมากกว่าแต่มูนไนท์ก็บอกให้เงียบๆในตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงบ้านของเทพผู้ถูกลืมแล้วจงเก็บคำพูดของเจ้าเอาไว้เพราะว่าคอนชูไม่ต้องการจะฟังมันและตัวของหนูน้อยนะฮะเนียลริชาร์ดก็ได้เดินทางมาถึงวิหารแห่งคอนชูเอาล่ะจงบอกความจริงต่อหน้าพระองค์มาได้แล้วผู้เดินทางแห่งกาลเวลาทำไมตัวของเจ้าถึงเดินทางมาที่นี่ ตัว ของข้าพยายามที่จะหนีมาจากชาย ที่ให้ข้าก้มหัวต่อหน้าเขาแต่มูนไนท์ก็ได้สวนกลับมางั้นตัวของเจ้าก็ตามหาสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงแล้วพวกเราทุกคนต่างคำนับให้กับใครบางคนตัวของข้าราวอนนาได้ก้มหัวต่อหน้าราชาแห่งจันทราแต่เมื่อตัวของนาฮาเนียลริชาร์ดได้ยินชื่อของมูนไนท์เขาก็ต้องตกใจ ชื่อนั่น ใช่แล้วชื่อนั่นคือชื่อของข้าเองข้าชื่อราวอนนายังไงล่ะราวอนนาอัศวินแห่งจันทรางั้นเหรองั้นข้าก็คงจะเป็นนาฮาเนียลผู้หลงทางตัวของนาฮาเนียลได้ตอบกลับไปแต่เขาก็ยังคงครุ่นคิดถึงชื่อนั้นอยู่ลาวอนนาฟังให้ดีนะนาฮาเนียล คุกเข่าลงซะ ไม่มีใครหลงทางในบ้านของเทพแห่งจันทราหรอกจงคุกเข่าลงและจงเปิดหัวของเจ้าให้กับแสงจันทร์ที่จะสาดส่องเข้ามาซะเถอะ และจากนั้นนาฮาเนียลก็ได้ครุ่นคิด ตัวของข้าไม่เชื่อในเรื่องของเทพเจ้า ชีวิตของข้า มันคือชีวิตแห่งการยึดครอง ตัวของข้า ได้จัดการเหล่าโครงกระดูกศักดิ์สิทธิ์มากมายโครงกระดูกของเทพมากมายมานับไม่ถ้วนแล้วแต่ตัวของเขาก็ยังเลือกที่จะคุกเข่าให้กับคอนชูอยู่ดีเขาได้นึกถึงช่วงเวลาที่แคงได้เคยสอนเขาเอาไว้จงอย่าได้มีความรัก แต่เขากลับเห็นตัวของแคงนั้นมีความเศร้า กับชื่อผู้หญิงที่เขารักนั่นก็คือราวอนนา ภาพความทรงจำต่างๆได้ไหลเข้ามาในหัวของแคงอย่างชัดเจนมันคงเป็นเพราะชุดสูทของเขาที่ทำให้ทุกอย่างมันชัดขนาดนี้ความทรงจำมันได้ไหลอยู่ในสายเลือดของเขาและเขาจะสาบานกับตัวเองเอาไว้ในตอนนี้ฉันสาบานว่าฉันจะเป็นฮีโร่ที่ตัวของเธอคนนั้นได้เห็นในตัวของเขาผู้หญิงคนแรกที่เขารัก เขาสาบานว่าเขาจะฉีกกระชากตัวของแข่งลงเขาจะเอาชนะแข่งให้จงได้ และภาพของแข่งนั้นก็ได้ไหลเข้ามาในหัวของเขาแกพร้อมแล้วไอ้เด็กน้อยและด้วยความมุ่งมั่นในใจของเขามันก็ได้ทำให้เขาสามารถควบคุมชุดของแข่งและเปลี่ยนมันให้กลายเป็นชุดของเขาเขาได้หล่อหลอมชุดนั้นขึ้นมาใหม่และในความมืดในเงาของเทพที่ตายไปแล้วตัวของข้าจะได้รับการแก้แค้นที่ข้าสมควรได้รับและมันจะถูกสร้างขึ้นด้วยเหล็กและเขาก็ได้สร้างชุดของ Iron Lad ขึ้นมาผ่านชุดเดิมของ Kang the Conqueror ผ่านพลังของเขาที่ควบคุมชุดผ่านจิตใจและจากนั้นเขาก็ได้ร่วมมือกับลาวอนนาไปถล่มกองทัพของรามาทุตไปถล่มกองทัพของตัวเขาเองตัวของข้าได้ทิ้งช่วงเวลาของตัวเองมาเพื่อตามหาการผจญภัยการเป็นฮีโร่เกียรติยศในช่วงเวลาของห้วงอดีตและในถนนเส้นทางแห่งโลกในอดีตนั้นข้าก็ได้เจอมันข้าได้เรียนรู้ถึงเสียงหัวเราะที่มันอาจจะเป็นการหัวเราะครั้งสุดท้ายของข้าข้าได้รู้ว่าหัวใจข้าจะเต้นยังไงเมื่อข้าอยู่ต่อหน้าความตาย ข้าได้รู้จักถึงการก่อกบฏข้าได้รู้จักกับความต้องการในการหลบหนีและข้าได้รู้จักกับความสุขและเราก็จะได้เห็นถึงการผจญภัยที่ตัวของมูนไนท์และตัวของ Iron Lad ได้ร่วมกันในการที่จะต่อต้านอำนาจของรามาทุตและหลังจากการผจญภัยร่วมกันในวันหนึ่งพวกเขาก็ได้นั่งดูแสงอาทิตย์ตกไปด้วยกัน จากช่วงเวลาที่เจ้าจากมาสถานที่แห่งนี้ได้ถูกจดจำเอาไว้ในโลกไหม ในช่วงเวลาที่ข้าจากมาอย่างนั้นน่ะเหรอทุกๆอย่างน่ะถูกจดจำเอาไว้หมดนั่นแหละแต่มันได้ถูกจดจำในรูปแบบที่อาจจะไม่สมบูรณ์แบบสักเท่าไหร่มันได้ถูกจดจำ ผ่านการบันทึกของผู้ชนะแต่สุดท้ายมันก็ได้ถูกจดจำไว้อยู่ดีนั่นแหละแต่นั่นก็เป็นปัญหาของข้าแหละนะในเมื่อทุกๆอย่างเนี่ยได้ถูกทำจนสำเร็จก่อนที่ข้าจะเกิดมา ชีวิตของข้านั้นจะเหลือสิ่งใดให้ทำชีวิตของข้านั้นจะเหลือคุณค่าใด และข้าได้รู้ว่าข้าเนี่ยได้ถูกเกิดมาเพื่อสิ่งที่มากกว่านั้นข้าได้รู้ตัวก่อนที่ข้าจะได้เจอกับตัวของแข็งซะอีกข้ารู้มาตลอดในขณะเดียวกันตัวของราวาน่าก็ได้ตอบกลับไปในชีวิตที่แสนแตกต่างแข่งนั้นได้เกิดมาในชีวิตที่ไร้เป้าหมายและทุกอย่างได้ทำสำเร็จไปหมดแล้วแต่ในทางกลับกันราวาน่าได้เกิดมาพร้อมกับชีวิตที่เป้าหมายข้าไม่เคยได้รู้จักชีวิตที่ไม่เคยมีโชคชะตามาก่อนข้าจำสิ่งใดไม่ได้ก่อนหน้านั้นข้าเกิดมา ครอบครัวของข้าก็เป็นผู้รับใช้ของคอนชูตั้งแต่เริ่มต้นแต่พวกเขาก็ได้จากไปจนข้าแทบจะจำพวกเขาไม่ได้แล้วและในช่วงเวลานั้นพวกเขาก็ได้ตกหลุมรักกันลาวาน่าได้เอื้อมมือมาจับมือของแคงซึ่งทั้งสองคนก็กำลังจะจูบกันแต่ตัวของนาฮาเนียลก็ได้บอกว่าข้าไม่เคยทำสิ่งนี้มาก่อนราวาน่าเองก็บอกว่าข้าเองก็ไม่เคยเหมือนกันและในช่วงเวลาที่สองคนกำลังจะจูบกันตัวของนาฮาเนียลเนี่ยก็ได้นึกถึงคำพูดของแคง จงอย่าได้มีความรักแข่งได้พูดเอาไว้เพื่อไม่ให้ตัวเจ้าถูกพิชิตลงเจ้าจงห้ามมีความรัก แต่ตัวของแข่งน่ะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับความรักเลยข้ามั่นใจไอ้หมอนั่นมันเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งความเกลียดชังและทั้งสองคนก็ได้จูบกันแต่หนูน้อยนาฮาเนียลนั้นหารู้เรื่องความรักไม่ ความรักทำให้คนตาบอด เหมือนกับความเกลียดชังที่ทำให้เราได้มองเห็นและในช่วงเวลาที่พวกเขาได้จูบกันพวกเขาก็ได้ตกอยู่ภายใต้ดวงตาแห่งความเกลียดชังฟาโรห์รามาทุตได้ปรากฏตัวมาที่นี่พร้อมกับยานสฟิงค์และเตรียมที่จะจัดการทั้งสองคนในทันทีและเรื่องราวของ Kang the Conqueror ใน part ที่ 4 ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้แหละครับหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับเรื่องราวจุดเริ่มต้นของแคงเห็นเลยว่าเริ่มต้นมาเนี่ยแคงเองก็ไม่ได้เริ่มต้นจากการเป็นคนเลวนะครับแต่อะไรกันล่ะที่เปลี่ยนให้เขากลายเป็นผู้พิชิตได้สิ่งที่เขาจะต้องเจอในการเดินทางครั้งนี้มันยากและสาหัสยิ่งนักเรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงก็รอติดตามชมกันใน part 5ได้เลยนะครับยังไงในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วเนาะบ๊ายบายครับสวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วก็ช่วงนี้เราก็จะลงกันวันละคลิปนะครับผมแต่ถ้าเราสามารถแบบปรับการอัดเนี่ยให้มันอัดได้มากขึ้นก็อาจจะปรับเป็นวันละ2คลิปได้แต่เอาเป็นว่าเพิ่งกลับมาลงเนี่ยเอาวันละคลิปก่อนละกันนะให้มันสม่ำเสมอไปก่อนนะครับผมก็ขออภัยที่หายกันไปนานตอนนี้ก็กลับกันมาแล้วนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ และก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้เนี่ยนะครับผมเรามีเรื่องน่าสนใจสำหรับชาว Comic World เนี่ยมันเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับคือผมเนี่ยนะครับผมได้รู้อยู่แล้วแหละว่าทุกคนเนี่ยเฮ้ยชอบ comic อ่ะอาจจะชอบอ่านภาษาอังกฤษชอบหาความรู้อะไรกันถูกไหมก็เลยเอาสิ่งดีๆมานำเสนอให้นั่นก็คือ Future Skill นั่นเองครับเว็บไซต์ของคนไทยที่จะมีคอร์สเรียนอะไรต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับผมและสามารถซื้อแบบบุฟเฟ่ด้วยก็คือจ่ายรอบเดียวเนี่ยเรียนกี่คอร์สก็ได้เลยโอ้โหดูกันให้ตาแฉะไปเลยนะครับหาความรู้พัฒนาตัวเองกันซะหน่อยนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยเราก็มีแพ็กเกจพิเศษนะถ้าซื้อเนี่ยแบบทั้งปีเลยอ่ะลดให้เลย 50% นะครับผมจากราคา 9,948 บาทนะครับลดไปเลยนะครับผมเหลือเพียง 4,974 บาทเพียงใส่โค้ด AFFXCOMICW ก็คือ AFFX แล้วก็ Comic แล้วก็เติม W ไปข้างหลังนะครับหรือว่ากดลิงก์ด้านล่างที่อยู่ใน description ได้เลยนอกจากนี้เองเนี่ยถ้าแบบไม่อยากซื้อแบบโอ้ยทั้งปีมันเยอะไปดูไม่ไหวนะครับซื้อเป็นคอร์สที่ตัวเองอยากเรียนอย่างเดียวก็ได้นะครับผมใส่โค้ดนี้เข้าไปนะครับ AFFX แล้วก็ Comic นะครับผม COMIC แล้วก็ แล้วก็เติม 1 เข้าไปนะครับ อันนี้จะลดเพิ่มอีก 100 บาท จากราคาที่ลดอยู่แล้วด้วยนะครับ คือลด on top ไปเลย หรือว่ากดลิงก์ด้านล่างได้เหมือนกันเลยนะครับผม ยังไงในวันนี้ลาไปก่อนเลยครับ กับรายการ Comic World บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ